สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลหนึ่งหกแปดนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่สองร้อยสามสิบสองกันแล้วนะครับ
ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจกดปุ่มติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ชมแล้วชอบใจที่ชมแล้วถูกใจสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรศัพท์นะครับผมติดต่อมาได้เลยนะครับผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรสอบถามเข้ามากันได้ตลอดไม่ต้องเกรงใจเลยนะครับ ก็สำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับผมดูแล้วชอบใจองค์ไหนหลังจากนั้นนะครับผมให้จดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นไว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็นะครับพี่ๆก็สามารถนะครับผมจดเป็นหมายเลของค์พระแล้วก็สังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถ โทรมาบอกผมหรือว่าจะพิมพ์มาบอกผมก็ได้นะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม แค่แจ้งว่าสนใจนะครับผมเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆแล้วก็จะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับทุกรายการนะครับผมจะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันเลยนะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมจะเป็นหลวงพ่อกวยนะครับ เราขออภัยด้วยนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับพี่ๆหมายเลขหนึ่งนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผมนี่นะครับ มหาเวทมหามนต์นะครับผมเหรียญท้าวเวสสุวรรณโนนะครับพระอาจารย์อิฐนะครับผมพัทธจาโรนะครับผมวัดจุฬามณีนะครับพศที่ปลุกเสกนะครับผมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับพี่ๆเป็นชุดสามเหรียญแบบนี้นะครับผมจะมีสามเหรียญสามเนื้อแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับนะครับผมรายการหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมในชุดนี้จะมีทั้งหมดสามองค์เลยนะครับพี่ๆท่านใดดูแลชอบใจหมายเลขไหนก็สามารถจดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นไว้ได้เลยนะครับผมสามองค์สามเหรียญนะครับ อันนี้จะเป็นองค์ที่หนึ่งในชุดนี้นะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้นะครับผมชุดนี้นะครับผมชุดท้าวเวสสุวรรณนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับผม หนึ่งพัน บาท จะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ นี่นะครับสวยงดงามแบบนี้นะครับพี่ๆสำหรับชุดนะครับผมท้าวเวสสุวรรณนะครับหลวงพ่ออิฐนะครับผมวัดจุฬามณีนะครับผมพศนะครับ สองพ พันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับผมนี่นะครับ สองห้าสี่ห้า นะครับผมเหรียญสวยงดงามแบบนี้นะครับผมท่านใดดูแล้วชอบใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมชุดนี้มีทั้งหมดสามองค์เลยนะครับราคานี้แบ่งปันให้พร้อมกันสามองค์เลยนะครับพี่ๆองค์ถัดมานะครับผมจะเป็นองค์ที่สองในชุดนี้นะครับผมนี่นะครับผมอันนี้เป็นองค์ที่สองในชุดนี้นะครับ อันนี้ผมได้มาจากเดิมๆจากเจ้าของเดิมเลยนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูผิวกันได้นะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้ครับผมสวยงดงามแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพัน บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม เป็นวัดจุฬามณีนะครับผมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับ นี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมอันนี้เป็นองค์ที่สองในชุดนี้แล้วนะครับผมชุดนี้มีจะมีสามองค์นะครับผม องค์ถัดมานะครับผมจะเป็นองค์ที่สามในชุดนี้นะครับผมนี่นะครับ หมายเลขสามนะครับผมนี่นะครับองค์ที่สามในชุดนี้นะครับ สามองค์สามเนื้อนะครับพี่ๆชุดนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพัน บาทจะส่งให้ฟรีนะครับ นี่นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับผม ท่านใดเช่าบูชาไปแล้วก็จะได้รับพระที่ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ดูแล้วชอบใจหมายเลขไหนนะครับผมก็สามารถจดไว้ได้เลยนะครับผมหลังจากนั้นก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมหรือว่าโทรมาบอกผมก็ได้นะครับ นี่นะครับผมสมุดสงครามนะครับผม สวยงดงามแบบนี้นะครับ สำหรับหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่หนึ่งแล้วนะครับผม นี่นะครับผมชาวชุดท้าวเวสสุวรรณนะครับพร้อมกล่องเดิมแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สองแล้วนะครับผมรายการที่สองนี่จะเป็นหลวงพ่อทวดหลังหนังสือนะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคาสามร้อยบาทนะครับ สำหรับหลวงหลวงพ่อทวดนะครับผมนี่นะครับหลังหนังสือนะครับ ปีสองห้าศูนย์ห้านะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้นะครับผม องค์นี้สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับวัดช้างให้นะครับผม เป็นหลวงพ่อทวดนะครับหลังหนังสือนะครับผมผิวสวยงดงามแบบนี้นะครับ สามร้อยบาทนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับ นี่นะครับผมพร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอให้บูชานะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สามครับอันนี้จะเป็นเหรียญพ่อกันนะครับผมนี่นะครับเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมปีสองสี่หกเก้านะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผม เอฟ ซี นะครับทางช่องนะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญพ่อกลั่นนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขยับไฟแป๊บนึงนะครับผมอาจจะลงกล้องให้ดูได้ไม่ชัดนะครับ นี่นะครับผมผิวจะเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสวยงดงามแบบนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมนะครับ เป็นพศสองสี่หกเก้านะครับผมเหรียญพ่อกลั่นวัดพญาการามนะครับ หมายเลขที่สามนะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมองค์นี้นะครับ สี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับแสงไฟอาจจะสะท้อนนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ผิวองค์พระจริงๆจะเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสีแบบนี้เลยนะครับผมสวยงดงามตรงตามในคลิปแน่นอนครับผมองค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับหมายเลขถัดมาหมายเลขที่สี่ครับผมวันนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีรายการหมายเลขสี่นะครับผมองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะหมายเลขที่สี่นะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนี่นะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมพร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับผม รายการที่สี่นี้แบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับ หมายเลขถัดมาหมายเลขห้าครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญเหนือดวงนะครับผมหลวงปู่ศิลานะครับผมเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ พร้อมกล่องนะครับพี่ๆพิเศษเลยนะครับผมต่อโค้ดศิลาเก้าโค้ดเลยนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่ห้าองค์นี้นะครับผมผมขออนุญาตนะครับนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม นี่นะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้ครับผมรายการที่ห้าครับ แบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมนี่นะครับในราคาแบ่งปันครับผมองค์นี้ครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม นี่นะครับผมต่อโค้ดศิลาเก้าโค้ดนะครับ หกร้อยบาทนะครับพี่ๆเหรียญนี้หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม หกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงปู่ศิลานะครับผมนี่นะครับส่วนส่งแก้แปะอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หลวงปู่ศิลานะครับผมมหาศิลาสิริจันโทพศสองห้าหกสองนะครับ อายุเจ็ดสิบห้าปีนะครับผมเป็นเหรียญเหนือดวงนะครับผมต่อโค้ดศิลาเก้าโค้ดนะครับเนื้อทองทิพย์นะครับพี่ๆสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดถูกใจนะครับสนใจหมายเลขไหนก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นพระผงประจำวันเกิดหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพีพร้อมกล่องเดิมนะครับองค์นี้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับองค์นี้นะครับปลุกเสกสามไตรมาสนะครับผมสำหรับพระผงประจำวันเกิดหลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามเลยนะครับพี่ๆหมายเลขที่หกแล้วนะครับผม นี่นะครับ องค์นี้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สภาพผิวองค์พระนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับสวยงดงามครับพี่ๆราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับผม หลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมเป็นพระผงประจำวันเกิดนะครับผมหมายเลขที่หกแล้วนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมรายการนี้ห้าร้อยบาทครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขเจ็ดนะครับผมอันนี้จะเป็นนะครับเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับผม ที่ตาสีโรนะครับพี่ๆต่อโค้ดกรรมการนะครับผมปู่หมุนนะครับ อายุหนึ่งร้อยสามปีนะครับผมเนี่ยนะครับ พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเหรียญสวยคมเลยนะครับผมองค์นี้นะครับต่อโค้ดกรรมการตรงนี้ด้วยนะครับผมเหรียญนี้หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่หมุนที่ตาสีโรนะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยมากนะครับผมองค์นี้สวยเดิมเลยนะครับผมเหรียญสวยคมนะครับผมต่อโค้ดกรรมการด้วยนะครับ นี่นะครับผมวัดบ้านจานนะครับผมพศนะครับผม นี่นะครับอายุหนึ่งร้อยสามปีนะครับ หลวงปู่หมุนนะครับผมที่ตาสีโรนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่เจ็ดนะครับหมายเลขถัดมาหมายเลขที่แปดครับผมอันนี้จะเป็นพระสมเด็จหนึ่งร้อยปีนะครับผมองค์นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จร้อยปีนะครับผมหมายเลขที่เจ็ดนะครับ นี่นะครับผมผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆสวยงดงามตรงตามในคลิปนี้แน่นอนนะครับ ท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปก็จะได้รับพระองค์นั้นเลยนะครับผมนี่นะครับด้านหลังจะเป็นประทับตรานะครับผมวัดระฆังโคสิตารามสีแดงนะครับ นี่นะครับผมทุกองค์จะต้องมีประทับตรานะครับผมสำหรับพระสมเด็จหนึ่งร้อยปีนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวแบบนี้นะครับสามร้อยห้าสิบนะครับผมหมายเลขที่ แปดแล้วนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขเก้าครับอันนี้จะเป็นเหรียญพ่อกวยนะครับผมในงานผูกพัทธสีมานะครับ นี่นะครับผมองค์นี้จะเป็นหลังยันนะครับผมพศสองห้าสองหนึ่งนะครับองค์นี้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญพ่อกวยนะครับผมหลังยันนะครับ ในงานผูกพัทธสีมาปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับ สวยงดงามนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผม นี่นะครับหลังยันนะครับพี่ๆเป็นที่ระลึกนะครับผมในงานผูกพัทธสีมานะครับพศสองห้าสองหนึ่งนะครับผม อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมรายการหมายเลขที่เก้าแล้วนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะพิมพ์ปลดหนี้นะครับผมองค์นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับผม ห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับพระปิดตาปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะนะครับ หมายเลขที่สิบแล้วนะครับพี่ๆนี่นะครับดูผิวกันได้นะครับผมใบหูคมชัดนะครับ นิ้วมือนะครับผมสวยมากนะครับผมนี่นะครับ เป็นปิดตาปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีรายการที่สิบแล้วนะครับผมเป็นปลดหนี้หลังยันนะนะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่สิบใน อี พี นี้นะครับผม นี่นะครับ สวยมากครับพี่ๆแต่ละรายการนะครับผมเลือกดูเลือกชมกันได้นะครับ หมายเลขถัดมาหมายเลขที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นเหรียญพ่อฉุยนะครับผมพร้อมกล่องแบบนี้นะครับพศสองสี่หกห้านะครับผมองค์นี้นะครับหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆรายการนี้สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญพ่อฉุยนะครับผมนี่นะครับ สวยมากนะครับพี่ๆลงกล้องให้ดูเลยนะครับผมพศสองสี่หกห้านะครับ สวยงดงามนะครับผมรายการหมายเลขที่ สิบเอ็ดแล้วนะครับพี่ๆรายการที่สิบเอ็ดนะครับผมลองดูผิวชัดๆเลยนะครับผมสวยมากนะครับ นี่นะครับผมพ่อฉุยนะครับ ชมให้ชอบชมให้ถูกใจกันได้นะครับ ท่านใดอยากดูรูปภาพก็ ไลน์ แอดนะครับผมตรงด้านบนเลยนะครับ หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมมี ไลน์ เดียวเท่านั้นนะครับหรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับหรือว่าจะแอดไลน์มาเบอร์นี้ก็ได้นะครับถ้าเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็อย่าลืมส่งสติ๊กเกอร์เข้ามากันด้วยนะครับพี่ๆหมายเลขถัดมาหมายเลขสิบสองครับ อันนี้จะเป็นพระปิดตานะครับผมหลังยันดวงเล็กนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมรายการที่สิบสองนะครับ องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับในราคานะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบสองนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้ครับผมองค์นี้แบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับ หกร้อยบาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ลองชมให้ชอบลองชมให้ถูกใจนะครับสำหรับปิดตายันดวงเล็กนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ นี่นะครับผมสวยมากนะครับผมดูหลังยันนะครับเนื้อนี่สวยมากเลยนะครับ นี่นะครับพี่ๆหมายเลขที่สิบสองแล้วนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมหกร้อยบาทนะครับแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องที่ผมได้มาด้วยเลยนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรนะครับผมหมายเลขที่สิบสามแล้วนะครับเหรียญนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรรุ่นพิเศษปีพศสองห้าหนึ่งห้านะครับ นี่นะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆรุ่นพิเศษนะครับเหรียญสวยคมแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ หน้าหลวงพ่อชัดๆเลยนะครับผมเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับ อันนี้ที่เป็นเอ่อตรงนี้เป็นที่กรอบนะครับผมไม่ใช่ที่เหรียญนะครับ จะมัวๆนิดนึงนะครับพี่ๆนี่นะครับสวยมากครับผมองค์นี้นะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเป็นรุ่นพิเศษนะครับพศสองห้าหนึ่งห้าครับ ท่านใดนะครับผมสนใจนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้นะครับ หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่สิบสามแล้วนะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่สิบสี่นะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญนะครับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมองค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับผมวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับหรือว่าพระครูวิมลคุณากรนะครับ นี่นะครับผม วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ห่วงเชื่อมด้วยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ สวยมากนะครับผมปีสองสี่หกหกเลยครับพี่ๆนี่นะครับด้านหลังนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยครับผมสวยงดงามตรงตามในคลิปแน่นอนนะครับห่วงเชื่อมนะครับขององค์นี้นะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบสี่นี้นะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมเป็นปิดตากระหนกข้างหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขสิบห้าครับองค์นี้นะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหมายเลขที่สิบห้านะครับหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมกระหนกข้างนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมเนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมฝังตะกรุดเลยนะครับผมนี่นะครับ เป็นเนื้อลายเสือนะครับพี่ๆหรือว่าเนื้อก้นครกนั่นเองนะครับผมรายการที่สิบห้าแล้วนะครับ ราคาแบ่งปันหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม หกร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีเลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับผม พระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนนะครับ ท่านใดเช่าบูชาพระรายการไหนไปก็จะได้รับพระรายการนั้นแน่นอนนะครับ หมายเลขถัดมาหมายเลขสิบหกนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญพ่อแดงนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะครับผมองค์นี้แบ่งปันให้ในราคานะครับสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญพ่อแดงนะครับผมนี่นะครับ สวยมากนะครับพี่ๆอายุ แปดสิบสอง ปีนะครับผมวัดเขาบันไดอิฐปีพศนะครับสองพันห้าร้อยสามนะครับผมเหรียญรุ่นแรกนะครับผมเนื้อทองแดงรมดำนะครับ นี่นะครับผม เหรียญพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม อยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆผมได้มาก็ได้มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าถูกใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ราคาแบ่งปัน สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบหกนี้นะครับ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผม นี่นะครับ อันนี้จะเป็นเอ่อ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ เป็นเข็มกลัดนะครับผมอยู่ในนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมนะครับแล้วก็จะมีผ้ายันนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับผมเข็มกลัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมรายการนี้แบ่งปันนะครับห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับพี่ๆห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับผมนี่นะครับเป็นเข็มกลัดนะครับ พระราชพรหมยานนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นผ้ายันนะครับสีแดงนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมด้วยกันเลยนะครับผมเป็นเลี่ยมพลาสติกนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้ครับผมห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับสำหรับหมายเลขที่สิบเจ็ดนี้นะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบแปดแล้วนะครับรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญเจริญพรนะครับผมเป็นเจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะครับผมรายการนี้หมายเลขที่สิบแปดนะครับสี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมองค์นี้นะครับผมนี่นะครับอยู่ในกล่องแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเป็นเหรียญเจริญพรบนนะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆอันนี้เป็นหมายเลขที่สิบแปดแล้วนะครับผม นี่นะครับท่านใดดูแล้วชอบใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมสวยงดงามแบบนี้นะครับ เหรียญเจริญพรบนนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับพี่ๆนี่นะครับ หลวงปู่ทิมนะครับผมอิสริโกพศสองห้าหนึ่งเจ็ดอายุเก้าสิบห้าปีนะครับ พร้อมกล่องเดิมเลยนะครับพี่ๆเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับผมในการสร้างศาลาการเปรียญนะครับวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับผม สวยงดงามแบบนี้นะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันเลยครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดเห็นก่อนย่อมมีสิทธิ์ก่อนนะครับผมสามารถโทรเข้ามาได้เลยนะครับ หมายเลขถัดมาหมายเลขที่ สิบเก้าแล้วนะครับพี่ๆหมายเลขสิบเก้านะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญ สร้างบารมีหลวงพ่อคูณนะครับผมเนื้อทองแดงปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับ สำหรับรายการที่ สิบเก้า องค์นี้นะครับผมรุ่นสร้างบารมีนะครับผมถือว่าเป็นรุ่นที่นิยมของหลวงพ่อคูณเลยนะครับผมรายการที่ สิบเก้า นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผม สี่ร้อย บาทนะครับพี่ๆองค์นี้ สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับรุ่นสร้างบารมีปีพศนะครับผม สองห้าหนึ่งเก้า นะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับผมวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับผม เหรียญสวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดนะครับนครราชสีมานะครับ เป็นรุ่นสร้างบารมีนะครับผมพศสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมได้เลยนะครับผม สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมถ้าในชมรูปภาพก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับองค์นี้มีรอยจานมือนะครับพี่ๆหมายเลขถัดมาครับหมายเลขที่ยี่สิบนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญอาจารย์โง่กิมโคยนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบแล้วนะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันนะครับอันนี้จะอยู่ในเลี่ยมเปิดผิวแบบนี้นะครับผมอาจารย์โง่กิมโคยนะครับผมรุ่นแรกนะครับผมวัดศาลเจ้านะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับพี่ๆสภาพสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับเป็นรุ่นแรกนะครับพี่ๆวัดศาลเจ้านะครับผม นี่นะครับเอาแปะลงสีนะครับผม พร้อมเลี่ยมนะครับพี่ๆเป็นอยู่ในเลี่ยมเปิดผิวแบบนี้นะครับผิวจะเดิมๆเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้หมายเลขที่ยี่สิบแล้วนะครับผม นี่นะครับท่านอาจารย์โง่กิมโคยนะครับ อายุนะครับผมฉลองอายุเจ็ดสิบเก้าปีนะครับผมพศสองห้าหนึ่งเก้าปทุมธานีนะครับ รายการนี้แบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้นะครับหมายเลขถัดมาหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมรายการนี้จะเป็นพระผงของขวัญนะครับผมองค์นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆพระผงของขวัญหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจนะครับพี่ๆสวยมากครับผมหมายเลขนี้นะครับ พระผงของขวัญนะครับผมหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ หมายเลขถัดมาหมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญพ่อคงนะครับผมวัดบางกระพร้อมนะครับผมองค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับ นี่นะครับพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับผมลาภผลพูนทวีนะครับ รายการนี้แบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวแบบนี้เลยนะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับวัดบางกระพร้อมนะครับผมชนมายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับผมพศสองสี่แปดสี่นะครับ หน้าหลวงพ่อคมชัดเลยนะครับผมไม่มีตำหนิเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับลาผลพูนทวีนะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับ ศิษย์สร้างบูชาพระคุณของหลวงพ่อนะครับผม หมายเลขนี้หมายเลขที่ ยี่สิบสองแล้วนะครับผม สี่ร้อยบาทนะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับผมองค์นี้นะครับสามร้อยบาทนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับเนื้อหามวลสารเดิมๆนะครับผมราคาแบ่งปันสามร้อยบาทนะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจก็สอบถามผมเข้ามาได้นะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปนี้แน่นอนนะครับ ด้านหลังนะครับผมนี่นะครับดูผิวเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับผม สวยมากนะครับพี่ๆดูผิวกันนะครับ สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับอันนี้ที่โมโมนี่เป็นจะเป็นกรอบนะครับพี่ๆกรอบเก่าแล้วนะครับ เจ้าของอาจจะมีการเลี่ยมแล้วก็นำขึ้นคอห้อยบูชาแล้วครับผมหลังจากนั้นไม่ได้เลี่ยมก็อ๋อไม่ได้ขึ้นคอก็เก็บไว้นะครับ ตามกาลเวลานะครับผมหมายเลขถัดมาหมายเลขที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับผมนี่นะครับอันนี้จะเป็นเหรียญจตุรพิธพรชัยนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆเหรียญจตุรพิธพรชัยนะครับผมองค์นี้แบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆหมายเลขที่ยี่สิบสี่นี้นะครับ เป็นเหรียญพ่อกวยนะครับผมนี่นะครับวัดโคสิตารามนะครับผม นี่นะครับจังหวัดชัยนาทนะครับผมอายุเจ็ดสิบสามปีนะครับ นี่นะครับผมเหรียญสวยมากนะครับผมดูหน้าหลวงพ่อเลยนะครับสวยงดงามครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหมายเลขเก้านะครับผมนี่นะครับ ด้านหลังจะเป็นยันอายุวรรณสุขภละนะครับ เหรียญจตุรพิธพรชัยนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นที่ระลึกนะครับผมในการปฏิสังขรณ์วัดเขาใหญ่นะครับผมสุพรรณบุรีนะครับ เหรียญสวยงดงามแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆหมายเลขนี้สี่ร้อยบาทนะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบใจก็สอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับผมรายการที่ยี่สิบห้านะครับองค์นี้นะครับผมจะเป็นพระศิวลีนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหรือว่าพระสังวราวิมลนะครับผมนี่นะครับ องค์นี้นะครับผมพระศิวลีหมายเลขที่ยี่สิบห้านี้นะครับผม เป็นหลังยันนะนะครับแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผมสามร้อยบาทนะครับพิเศษเลยนะครับพี่ๆสำหรับ อี พี นี้เลยนะครับผมสำหรับพระศิวลีหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผิวสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจนะครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ราคาแบ่งปันสามร้อยบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบห้าแล้วนะครับพี่ๆสวยตรงตามในคลิปนี้แน่นอนนะครับ นี่นะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดถูกใจหรือว่ากดติดตามทางช่องของผมนะครับหรือว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไว้ให้ผมด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับผมท่านใดดูแล้วชอบใจสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนหมายเลขไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดนะครับหนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หกนะครับจะโทรมาเบอร์นี้หรือว่าเพิ่มเพิ่มไลน์มาเบอร์นี้ก็ได้นะครับผมหลังจากเพิ่มเพิ่มไลน์มาเบอร์นี้นะครับอย่าลืมส่งสติ๊กเกอร์หรือว่าพิมพ์ข้อความมากันด้วยนะครับผมไม่อย่างนั้นผมไม่เห็นข้อความนะครับ ก็สามารถแจ้งเป็นหมายเลขที่สนใจนะครับผม อี พี ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่นะครับผมแล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆเลยนะครับเน้นย้ำอีกครั้งนะครับผมทางช่องของผมนะครับผมจะส่งพระให้ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการนะครับจะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับผมพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ